สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Channel การ์ดกีฬาเพื่อการลงทุนครับ วันนี้เรามาต่อครับกับการแกะซองการ์ดฟุตบอลยูโร 2020 ครับ กับ 12 ซองที่เหลือครับ หลังจากที่ตอนแรกครับ 12 ซองแรกในกล่องเนี่ย ใบดีๆที่ได้มาครับ มีนี่ครับ นี่ครับ ใบ rare ครับ Top Master เจียนุจิ โดนารุมมาครับ โกทีมชาติอิตาลีครับ100คะแนนเต็ม100คะแนนเต็ม100คะแนนเต็มครับ สวยงามมากครับใบนี้ และอีกใบครับ นี่ครับ Limited Edition ครับโดมินิกโซบอสไลครับ มิดฟิลด์หมายเลข 10 ครับ ที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งครับ ในฟุตบอลยูโรครั้งนี้ครับ โอเคครับ มาเรามาลุยกันต่อเลยครับกับ 12 ซองที่เหลือครับ ก็สำหรับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องก็ฝากไว้ด้วยครับ ฝากช่องไว้ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผม และก็จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ เปิดซอง เปิดการ์ดใหม่ๆ ที่นำเสนอเรื่อยๆครับ มาครับ ใบแรก โอ้โห ยอดเยี่ยมครับ เมสันเมาส์ครับนี่ ตัวทีมชาติอังกฤษครับ เจ้าตัวเพิ่งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาเลยครับ นี่เป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่แรกของเจ้าตัวด้วย ต้องเก็บครับใบนี้สวยงามครับ คิริชครับ ของโปแลนด์ครับ แมตวีเยนโกครับ ยูเครน ว้าว อารอน แรมซี่ครับ เวล นิโคลอฟครับ นอร์ทมาซิโดเนีย ยูซูฟโพเซนครับ ของเดนมาร์ก โอ้ใบฟอยครับ เวรัตติครับ ของอิตาลีครับ เป็นใบแฟนครับ และเป็นของ Power Trio ครับ ของโปแลนด์ครับ ครับใบฟอยซองต่อมาครับแหมอยากได้เดนิเอลเจมครับ อาราจูริครับ ฟินแลนด์ เดวิดอาราบ้าครับ ออสเตรีย ทิโมเวเนอร์ครับ เยอรมัน นี่ก็ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเชลซีเหมือนกันครับ มารันชุกครับ ทีมชาติรัสเซีย วิลลี่โอบานฮังการีครับ ว้าว เควินเดอบอยครับ จากเบลเยียม เป็นดีครับ เชอร์สคอฟครับของรัสเซียครับยูริเชอร์สคอฟ เป็นใบแฟนอีกแล้วครับ และ ใบข้างล่างครับ เป็น ใบ power ครับ จอร์แดนพิกฟอร์ดครับสุดยอดครับ goal stopper สวยครับเนี่ยใบนี้ ทีมชาติอังกฤษครับสวยงาม คามาลิกครับ โลบก้าครับสโลวาเกีย กาดิชาก้าครับสวิตเซอร์แลนด์ ชาครับสวิตเซอร์แลนด์เช่นกัน ว้าว พอลป็อกบ้าครับ เอมิลฟอสเบิร์กครับจากสวีเดน โอ้ ยอดเยี่ยมครับใบแฟนครับแกเรตเบล โอ้และนี่ครับใบ Go in the Dark ครับ มาริโอเฟอร์นันเดสครับ Shining Star ครับ ของรัสเซีย ต้องปิดไฟครับถึงจะ เห็นเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแยกไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะปิดไฟโชว์ทีหลังครับ สองต่อไปอเล็กซานโดร ฟลอเรนซีครับ อิตาลีครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ ปีแอร์ เอมิล ฮอยเบอร์ครับจากเดนมาร์กรู้สึกว่าแกะ12ซองหลังนี้ดีกว่า12ซองแรกเยอะเลยครับ เคซิโอล่าครับ โปแลนด์ โอ้เดวิด เดเคอาครับ เจ้าของสถิติเซฟจุดโทษ 0% ครับ ไปไกลๆดีกว่า แฮร์รี่วิลสันครับของเวล โอ้สวยงามครับเป็นชุดของโครเอเชีย และเป็นใบ power ครับ ฝรั่งเศสครับ ต่อไป ควินซี่ โพมิสครับ คาลาเวฟนะครับจากยูเครน ยูโรเนน ฟินแลนด์ อาริโอสกี้ครับมาซิโดเนียเหนือ ไวด้าเช็คโอ้ซองนี้ ใบนักเกียรตินักชังจริงๆครับแต่ละคน ออสโดรฟครับรัสเซีย ท้อเลยครับเปิดซองนี้มา บูรักยูมาสครับ เป็นใบแฟนครับ และเป็นใบ multiple ครับดูโอครับสวิตเซอร์แลนด์ ซองนี้น่าเกลียดน่าชังจริงๆครับ ซองต่อไปสเตฟานไลเนอร์ มาแล้วครับตัวเยอรมันอีกคนครับริออยซาเน่ เพอริซิกครับโครเอเชีย อดัมแลงครับฮังการี ทิโมธีคาสเตตครับเบลเยียม นิโก้เอลเวดี้ครับสวิตเซอร์แลนด์ ใบแฟนครับ คามิลกริก โปแลนด์ครับโอ้สวยงามครับ ใบคิเวลครับโอ้โหเป็นซานโชซะด้วยครับเนี่ย สวยงามครับเหมือนลอยออกมาจากการ์ดเลยครับ สุดยอดครับใบนี้ได้ซานโชด้วย ทัวร์นาเมนต์ใหญ่แรกของเจ้าตัวครับ ยอดเยี่ยม ดูด้า ฟรุตเลอร์ ริโอนาโด โบนุชชีครับ ทิโมปุกกี้ ออสซันครับ เชสนี สเตฟาน ยูเซนเกอร์ครับจากออสเตรีย โอ้เยี่ยมครับตัวเยอรมันครับจูเลียนเด็กซ์เลอร์ครับเป็นใบ power ครับ ใบ power สวยครับ Key Player ครับ Key Player โมครับคริสเตนเซนครับนี่ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกคนครับ เดปาย เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโอ้โห ผมยาวครับ ฟูด้วย มาแล้วครับเดลเนียลเจม เอลมาส ฮูโกยูริสครับ ทีมฟินแลนด์ครับ เหลืออยู่4ซองครับไปกันต่อ โซโบครับ โมราต้า เพอร์วาน โพเซนอเกน มิเรนชุก รัสเซียครับ โพเซนครับแต่อันนี้เป็นโพเซนใบ power ครับ Gold Machine สวยงามอุ้ยมีใบเปล่าครับ มีใบครับวิ อุ้ย100 100 100ใครครับเดอะโบรยครับ100 100 100ครับ300คะแนนเต็มครับ Top Master ครับเควินเดอะบรอย โอ้ สุดยอดครับใบนี้ดีมากครับ ซองต่อไป จูเลียนเด็กซ์เลอร์ เปโทรวิช ไลดอนเดิร์กครับ สกอตแลนด์ โทมัสคูเชกครับจากเช็ก ซอปนิน จูเลียนบรัน วักลิกครับ โอ้ ใครครับเนี่ย ใบเป็นแบบอีกแล้วครับเป็นใบ Secret Hero ครับต้องปิดไฟถึงจะเห็นครับ เดี๋ยวปิดไฟดูกันครับว่าเป็นใคร ไปช่วงท้ายนะครับเราจะปิดไฟ อีก2ซองครับ อัคคันจิ คาราเมน ลุกเดยง วิลลี่โอบาน เควินเดบรอย ใบ ใครครับรุสติกครับ ใบแฟนครับ โอ้ ใบ multiple ครับเป็นเดนมาร์กครับ โอ้และมีอีกใบเหรอครับ ซองนี้มีใบฟอยล์3ใบ สโลวาเกียครับ เป็นใบ Defensive Block ครับใบ Power ครับ มิลานสกิเนียครับ ซองสุดท้ายครับ ชิเซนโก้ครับ ไอทาร่า เฮนเทอร์เลงเกอร์ ลีวาโควิก ดามิรอล มาซิยานครับ สองใบสุดท้ายครับไปฟอยปุ๊บ สคาเลียครับ และใบสุดท้ายครับ โอ้ย ต้องปิดไฟดูอีกแล้วครับไม่รู้เป็นใครครับ มาเรามา ปิดไฟดูกันครับ3ใบนี้ สักครู่นะครับไปลุกไปปิดไฟก่อน เห็นไหมครับในกล้อง เหมือนจะไม่เห็นอะไรเลยครับในกล้อง เชสลินสกี้ครับใบกลาง ยูริเทนมอนครับใบขวา โอ้มืดครับมองไม่เห็นครับต้องของจริงครับถึงจะมองออก นี่ครับยูริเทนมองนะครับใบนี้ <coughs> ใบนี้ จำชื่อไม่ได้แล้วครับ ใบนี้ก็จะสว่างขึ้นมาหน่อยครับ โอเคครับเรามาดู สรุปกันอีกครั้งครับว่าได้การ์ดอะไรพิเศษพิเศษกันบ้างครับนี่สกินเนียครับ นี่ใบทีมครับ ลาสติก นี่สุดยอดเลยครับ ใบแลครับเควินเดอบรอย โพเซน นี่เสื้อครับ ใบทีม ลูโกยูริสเด็กซ์เลอร์ใบนี้สวยมากครับซานโช ใบทีมครับ ยูแม็กครับ ลอง เล่เหรอครับ ชุดครับ เบล พิกฟอร์ด เชอร์คอฟ เดบรอยครับ ทีม เวรัตติ และเมสันเมาส์ครับ โอเคครับ ก็ผ่านไปแล้วครับ ทั้ง 1 กล่องเต็มๆครับ ก็ชอบใจหรือไม่ชอบใจยังไงก็ ติชมเข้ามาได้ครับ สุดท้ายครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ